จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน
นี่คือบริเวณลานจอดรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือลำเหมือง
ส่งใจ
ที่มาจากแม่ปลาจีน
ให้
ตอนนี้น้ำมัน
อยู่ เสมอ
เออเจิ่งนองตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันตัน
ห่วงเธอทุกวัน
ตันตรงนี้หมดเลย ตันหมดเลยนี่ฝางหมดเลยครับ ฝางหมดเลย แล้วก็ นี่ก็เป็น ลำเหมืองต่อไป ถ้าขุดลอกตรงนี้ปุ๊บก็จะทำให้น้ำ ไปได้นะครับ รับแจ้งจาก ชาวบ้านที่อาศัยบอกท่อระบายน้ำตรงนี้ก็ตันนะครับ เวลาฝนตก น้ำก็ไม่ไหลก็จะไปทางนี้นะครับ ก็ไปตันลงไม่ได้เลย
รักคือคำ
ด้านนี้จาก
คำนี้
แม่ปลาจีนมาก็โล่งดีนะครับแต่พอ
รักคือความอดทนทุกอย่าง
ตรงข้ามตรงนี้ไปมันจะอุดตันแล้วครับ เนี่ยครับตรงนี้ไปไปไม่ได้เลยนะครับ
ดูแล ช่วยกัน
น้ำก็จะเจิ่งนองไปทะลุซอยโน้นเลยนะครับ ขอเมตตาหน่อยครับ
รักคือความเข้าใจ รักคือยอมจะไปทุกที่ ไม่มีทิ้งกัน
จากดวงใจ
จากดวงใจฉัน
ฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย